สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Come with me How to วันนี้ผมจะมาแนะนำ สิบ ขั้นตอนการยื่นภาษีสำหรับมนุษย์เงินเดือน สวัสดีกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับกับรายการ Come with me How to คนดีคนเดิม เพิ่มเติมคือวันนี้เราจะมาสอนวิธียื่นภาษีพร้อมกับแนะนำเทคนิคการยื่นภาษีผ่านอินเทอร์เน็ตสำหรับมนุษย์เงินเดือน วิธียื่นภาษีของผมนั้นจะอธิบายเป็น สิบ ขั้นตอนง่ายๆ ไม่มีปัญหากับพี่สรรพากรตามมาอย่างแน่นอน เอาล่ะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนที่หนึ่งลงทะเบียนยื่นภาษีก่อนเข้าไปที่เว็บไซต์สรรพากรนะครับ ตามรูปเลยนะครับ เข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์นะฮะ แล้วก็จะเจอช่องกรอก ยู อาร์ แอล เราก็พิมพ์ไปตามนี้เลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่งสำหรับคนที่ไม่เคยยื่นภาษีเป็นพนักงานใหม่ ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง แนะนำให้ลงทะเบียนก่อนนะครับ สามารถลงทะเบียนกรอกข้อมูลได้ตลอด สำหรับวันนี้เราจะแนะนำในส่วนของบุคคลธรรมดามนุษย์เงินเดือนกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ ตามภาพเลย ขั้นตอนที่สอง เริ่มยื่นภาษีผ่านอินเทอร์เน็ตได้เลย หลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อย เราก็กรอกข้อมูลกรอกรหัสทุกอย่างให้เรียบร้อย เราก็สามารถยื่นภาษีผ่านอินเทอร์เน็ตได้ทันทีครับ ส่วนขั้นตอนที่สาม ตรวจสอบชื่อนามสกุลและข้อมูลที่อยู่ให้ถูกต้อง หลังจากเข้าสู่ระบบแล้ว เราก็ตรวจสอบข้อมูลที่อยู่ของเราให้เรียบร้อย ตรงนี้สามารถเน้นได้เลยนะครับ ว่าสำหรับการยื่นภาษีเป็นแบบเช็คต้องดูดีๆนะครับว่าจะมีผลกับการส่งเช็คคืนภาษี ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเราก็ไปต่อกันเลยครับ ขั้นตอนที่สี่ เลือกสถานะการจัดการชีวิต อันนี้ก็จะมีให้กรอกเยอะมากนะฮะ ขั้นตอนต่อมานี่จะต้องเลือกสถานะที่ถูกต้องก็คือเรามีชีวิตอย่างไรในขั้นตอนนี้ โสดสนิทหรือเปล่า มีคู่ชีวิตเป็นม่ายหรือหย่าร้าง ซึ่งให้ตรงกับตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ สำหรับคนที่สมรสหรือคนที่มีคู่ตรงนี้ต้องเลือกด้วยนะครับ แล้วยืนยันแบบฟอร์ม ยื่นแยกกันนะครับ สำหรับคู่สมรสของท่านก็ต้องยื่นแยกกันนะครับ ไม่ใช่ยื่นคนเดียวแล้วได้เลย ต่างคนต่างยื่นนะครับ ขั้นตอนที่ห้า เลือกประเภทเงินเดือน ขั้นตอนที่ห้า เลือกประเภทเงินได้ ค่าลดหย่อนนะครับ เลือกประเภทเงินได้และก็ค่าลดหย่อนภาษี สำหรับขั้นตอนที่ห้านี้ในการยื่นภาษีผ่านอินเทอร์เน็ตนี้ ส่วนขั้นตอนที่ห้าในการยื่นภาษีอินเทอร์เน็ตนี้ แนะนำให้เลือกให้ครบถ้วนนะครับ ว่ามีเงินประเภทไหน ซึ่งต้องเลือกให้ตรงตามข้อมาตราที่ สี่สิบ เว้นวรรคหนึ่งนะครับ เงินได้จากค่าแรงงาน เช่น เงินเดือน ค่าจ้าง เบี้ยเลี้ยง บำนาญ โบนัสตามหลักเกณฑ์และตรวจสอบดูด้วยว่ามีค่าลดหย่อนอะไรบ้างที่เรา มีทางด้านขวา ซึ่งถ้าตรงไหนไม่เข้าใจก็สามารถกดปุ่มขึ้นมาได้เลย จะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ ขั้นตอนที่ หก กรอกรายได้เข้าไป อย่าให้เสียเวลา จากรูปจะเห็นว่ากรอกรายได้ไปเลยครับ อย่าเสียเวลา จากรูปเราจะเห็นได้ว่าการกรอกรายได้เงินค่าจ้างบำนาญของเรา หลายคนคงจะถามว่ามาจากไหนคำตอบก็คือ มาจากการหักภาษีณที่จ่ายนั่นแหละครับ ตามมาตราที่ ห้าสิบ ทวิ อย่าลืมไม่ได้เลยคือเลขประจำตัวผู้เสียอากรของผู้จ่าย โดยมีข้อมูลทั้งหมดอยู่ ห้าสิบ อยู่ในใบที่ ห้าสิบ ทวินะครับ สำหรับคนที่ออกจากงานระหว่างปีตรงนี้ให้ติดตามเอกสาร ของที่ทำงานเก่าแล้วก็ที่ทำงานใหม่ด้วย เสร็จแล้วก็เอายอดทั้งหมดมายื่นภาษี เสร็จแล้วก็เอายอดทั้งหมดมายื่นภาษีรวมกันนะครับ ขั้นตอนที่เจ็ดบันทึกรายการค่าลดหย่อน การยื่นภาษีของมนุษย์เงินเดือนนั้นจะมีการคำนวณค่าใช้จ่ายโดยอัตโนมัติครับ เราจะต้องมาดูกันว่าค่าลดหย่อนตันค่าลดหย่อนกันต่อไป เราต้องมาดูกันว่าค่าลดหย่อนกันต่อไปสำหรับตรงนี้ให้เลือกที่ค่าลดหย่อนที่มีกรอกให้หมดว่ามีอะไรบ้างสำหรับตรงนี้ให้เลือกค่าลดหย่อนที่เรามีกรอกให้หมดว่ามีอะไรบ้าง ใครมีอะไร ก็จัดเต็มกันไปเลยครับผม ขั้นตอนที่แปด ตรวจสอบข้อมูล การคำนวณภาษี เมื่อกรอกข้อมูลทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะมาอยู่ในหน้าของการคำนวณภาษีนะครับ ตรงนี้สรรพากรจะคำนวณให้เราโดยอัตโนมัติ ขั้นตอนที่เก้า การยืนยันการยื่นแบบ ตรงนี้เราต้องเข้าสู่ระบบหน้าสรุปอีกทีนะครับ หากเราไม่ติดขัดอะไรก็กดที่ยืนยันไปได้เลย อ่า ขั้นตอนที่สิบ จ่ายเงินหรือตรวจสอบการคืนภาษี อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้าย ถ้าหากเราต้องจ่ายชำระภาษีที่มีหน้าจอที่เราเลือกไว้จ่ายนะครับ ให้จ่ายตรงไหนทั้งธนาคารที่เราเลือกเอาไว้วิธีจ่ายจะจ่ายแบบไหน ทั้งเป็นธนาคารออนไลน์ เอ ที เอ็ม บัตรเครดิต หรือยื่นที่หน่วยงานภาครัฐ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะเป็นคนเลือกให้จ่ายนั่นเอง ส่วนคนที่ยื่นภาษีต่อไป หรือเราจะตรวจสอบการยื่นภาษีในเว็บไซต์ของกรมสรรพากรก็ได้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ สิบ ขั้นตอนยื่นภาษีผ่านอินเทอร์เน็ตง่ายๆสำหรับมนุษย์เงินเดือน ถ้าใครยังไม่เข้าใจ ผมจะฝากลิงก์ไว้ด้านล่างเพื่อไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe และกดติดตาม แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปต่อไป Come with me how to ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ